ใครเคยใช้น้ำหอมของ Giorgio Armani บ้างไหมคะ ตอนนี้เรามีอยู่สองสี มีสีแดงนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ ตัวสีชมพูฝาดำนะคะ si fiori ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ตัวสีแดงเป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง popular มากๆนะคะ แต่สำหรับโดยส่วนตัวของเราเราชอบกลิ่นนี้นะคะ si fiori เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลิ่นน้ำหอมที่มีกลิ่นหวานๆเก๋ๆสวยละมุนสวยหรูดูแพงนะคะ กลิ่นเปิดที่ทำให้เรารู้สึกคือฉีดมาแล้วมันจะรู้สึก fresh ทันทีค่ะ แล้วตัวต่อมาที่ทำให้เรารู้สึกก็คือความหวานของผลไม้อารมณ์เหมือนผลไม้สุก เราชอบน้ำหอมกลิ่นประมาณนี้แหละค่ะที่แบบหวานๆฉ่ำๆรู้สึกถึงผู้หญิงที่มีความน่ารักสดใสนะคะสำหรับกลิ่นนี้เป็นสาวหวานที่มีอารมณ์ซ่อนเปรี้ยวนิดๆมีกลิ่นหอมแบบแนว floral fruity นะ แล้วก็มี base เป็นวานิลากับ white musk เรารู้สึกสดชื่นมากกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ และเราคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับกลางวันอากาศเย็นๆ อยู่ในห้องแอร์มากกว่า เวลากลางคืนนะ มันเป็นเหมือนความความรู้สึกสดชื่นของช่วงตอนกลางวันมากกว่านะคะสำหรับน้ำหอมตัวนี้ แล้วก็กลิ่นทนนานมากๆเลยนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงอยู่ได้แบบตอนแรกคิดว่ากลิ่นมันจะจางไวแต่ไม่เลย คือกลิ่นอยู่ได้นานมาก แต่ว่ารู้สึกว่ากลิ่นนี้มันจะเลิกผลิตไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าใครอยากใช้ก็ยังพอหาซื้อได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ